ฝ่าเท้าหันตรงไปด้านหน้าค่ะ วางมือเข้าข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้ากวาดแขนขึ้นหน้าเพดานแล้วแอนหน้าอกดันสะโพกไปด้านหลังค่ะประนมมือขึ้น หายใจออกพับตัวพับแต่แกนกลางลำตัวนะค่อยๆทิ้งศีรษะลงหาพื้นนะคะ หายใจเข้ายืดตัวยืดอก flat back ค่ะ จากนั้นงอเข่าทิ้งก้นไปทางด้านหลังค่ะ ส่งแขนขึ้นหน้าเพดานค้างไว้3 2 chair pose นะ1กลับมาค่ะยกลำตัวขึ้นประนมมือขึ้นหาเพดานดันหน้าอกไปด้านหลังเชิดไอ้ดันสะโพกไปด้านหลังดันหน้าอกไปด้านหน้าหายใจเข้าพับลำตัวลง มือจับที่ข้อเท้าค่ะหายใจเข้า flat back 5 2พับลำตัวลง5หัวเข่าค่ะ ดึงลำตัวยกขึ้นมาค่ะเฉียง45องศาอยู่ในท่า chair pose นะ บีบสะบักเข้าหากัน ประสานมือส่งไปด้านหลังค่ะ ทีนี้เราจะก้าวเท้าขวาถอยหลังไปนะคะปรับจมูกเท้าขวาลอยขึ้นค่ะ ขาซ้ายตั้งฉากค่ะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆหย่อนกำปั้นลงหา หัวเข่าขวาค่ะเอาเท่าที่ไหวนะ3 2 1ค่ะคลายมือออกค่ะ ส่งมือขึ้นหาเพดานค่ะ หายล้ำค่ะ หายใจออกค่ะ ปรับเท้าขวาขนาดลำตัวเท่ากันกับเสือนะคะยืดตัวยืดหลังขึ้น หายใจออกกระชับ ก้นลำตัวลำคอแล้วเอียงไปทางด้านซ้ายค่ะ ขออีกสัก3รอบค่ะ เอียงไปทางซ้าย แล้วดึงกลับ ขออีก2รอบนะครั้งสุดท้ายเราจะค้างไว้ค่ะ ใครเข่าซ้ายแอนนะพยายามดันหัวเข่าให้เท่ากันนะค้างไว้3 2 1ค่ะ Downward facing dog เอามือค่อมปลายเท้าค่อมเท้าแล้วส่งเท้าซ้ายคู่เท้าขวา ย่ำเท้าซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันนะคะถ้าใครความยืดหยุ่นดีก็กดส้นเท้าลงติดพื้นได้เลยค่ะ กดส้นเท้าลงโด่งสะโพกขึ้นทางเพดานกดหัวไหล่หาหู ค้างไว้3รอบลมหายใจค่ะ ทีนี้โน้มลำตัวไปทางด้านหน้าค่ะ plank pose ค่ะ แล้วงอเข่าลงสู่ท่าเตรียมคานค่ะ จากนั้นลอยเข่าขึ้นมาจากพื้น แล้วค่อยโด่งก้นสูงกดสะโพกลงให้กดส้นเท้าลงค่ะ งอเข่าลง เหมือนเราจะทำท่าโต๊ะนะแต่ว่าเข่าไม่ติดพื้นนะหายใจเข้าหายใจออกดันสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog ค่ะ แล้วงอเข่าเข้าสู่ท่าเตรียมคานแบบไม่วางเข่านะ รอบสุดท้ายค่ะดันสะโพกขึ้นสู่ downward facing dog ค่ะ งอเข่า ก้าวเท้า ขวาไปด้านหน้าแล้วก้าวเท้าซ้ายตามค่ะเดินตัวไปด้านหน้าพับลำตัวลงมือจับข้อเท้าค่ะ หายใจเข้าส่งสะโพกไปทางด้านหลังสวิงตัวขึ้น chair pose ค่ะ แล้วยืนขึ้นลดแขนลงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกข้างค่ะหายใจเข้ายกมือประนมสูงดันสะโพกไปด้านหลังเชิดอกขึ้นหายใจออกพับลำตัวลง หายใจเข้า flat back หายใจออกพับลำตัวลง หายใจเข้า flat back เหยียบขางอส่งสะโพกไปด้านหลังเฉียงเฉียง45 องศาแล้วประสานมือไปด้านหลังถ่ายน้ำหนักไปด้านขวาเฉียงเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ ส้นเท้าซ้ายยกขึ้นนะ พยายามปรับสะโพกลง ดึงกำปั้นลงหาพื้น ค้างไว้3บีบสะบักเข้าหากัน2ขาแข็งแรง1ค่ะหายใจเข้ายกลำตัวกลับมาค่ะชูสองแขนขึ้นค่ะ จากนั้นพลิกลำตัวซ้ายหันแบบนี้นะแต่เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดู แล้วหายใจออกโน้มลำตัวไปทางด้านขวาค่ะเอนลำตัวไปทางด้านขวาตรงๆแล้วกลับมาค่ะ หายใจออกลดลง หายใจเข้าดึงกลับค่ะอีก2รอบค่ะ หายใจออกลดลง หายใจเข้าดึงกลับครั้งสุดท้ายค่ะครั้งนี้เราจะค้างนะหายใจเข้าลดลง ค้างไว้ค่ะ3 2 1กลับมาค่ะ พักอยู่ในท่านี้สัก3รอบลมหายใจนะคะ ไปต่อนะคะค่อยๆวาดแขนขึ้นค่ะ ประกบหรือขนานมือก็ได้นะคะหายใจเข้า หายใจออกพับตัวลง forward fold ลักษณะค่ะหายใจเข้า ยืดตัวขึ้นหายใจออกขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยค่ะถอยงอเข่าค่ะถอยเท้าขวาไปด้านหลังค่ะค่อยๆลากหลังเท้าขวาลงวางเข่าลงค่ะ ตั้งส้นเท้าก่อนจะง่ายกว่านะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้นค่ะขอขยับนิดนึงนะ แล้วส่งแขนขึ้นหาเพดานหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆโน้มตัวลงไปทางซ้ายค่ะ หัวเข่าของเราจะไม่เลยปลายเท้านะ ทิ้งมือขวาลงที่พื้นมือซ้ายลงที่พื้นได้ทิ้งไม่ได้ไหมเป็นไรนะจ๊ะอยู่สองข้างแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะหายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกวางมือลงค่ะแล้วก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาสู่ท่า downward facing dog ค่ะ วิญญาสนะคะโน้มตัวไปทางด้านหน้าเข่าค้างวางพื้นหรือจะ งอศอกลงและลากหลังเท้าลงแบบนี้ก็ได้นะ แล้วสไลด์ลำตัวขึ้นเป็นคอมบ้า หายใจออก กลับสู่ท่า downward facing dog ค่ะ ค่อยๆลอยส้นเท้าค่ะงอเข่า งอเข่าขวาไปด้านหน้าลากหลังเท้าหรือตั้งส้นเท้าก็ได้นะคะเอาที่ตัวเองไหวนะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้น แล้วค่อยๆยืดแขนซ้ายชุดข้ามศีรษะค่ะ side stretch นะคะหรือจะเอามือขวาวางที่ข้างลำตัวก็ได้ รับรู้ถึงกล้ามเนื้อที่ได้รับการยืดเหยียดนะค้างไว้3รอบลมหายใจ กลับมาค่ะยกลำตัวตั้งตรงกลับมาค่ะวางมือข้อเท้าค่ะ ก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาค่ะพาลำตัวลง หายใจเข้าค่ะ chair pose ค่ะ แล้วยืนตรงกลับมาค่ะ หายใจออกลดมือลงค่ะ จากนั้นเลื่อนมือเท้าเอวค่ะ ถอยเท้าไปทางยาวของเสื่อ หันหน้าขนานกับเสื่อนะ เลื่อนมือมาเท้าเสื่อเอวค่ะ ปลายเท้าบิดเข้าด้านในเล็กน้อยนะคะ เพื่อรับน้ำหนักไปเพิ่มนะ ยืดตัวยืดหลังขึ้น หายใจออก พับตัวลงค่ะ จากนั้นวางมือพยุงเป็นรูปถ้วยด้านหน้าค่ะ ฝ่ามือตรงดิ่งตรงกับหัวไหล่นะคะ ค่อยๆปรับปลายเท้าค่ะเปิดออกเฉียงๆเล็กน้อยนะคะ จากนั้นค่อยๆย่อเข่าแล้วดึงก้นของเราไปทางด้านขวา ตึงเส้นใต้ขาซ้ายนะแล้วกลับมาค่ะ ย่อนเข่า ไปทางซ้าย สะโพกไปทางซ้ายกลับมาตรงกลางค่ะงอเข่าขวา กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วหย่อนก้นไปทางซ้าย ยืดตึงๆเส้นใต้ขาขวาค่ะ จากนั้นค่ะดึงลำตัวกลับมาตรงกลางค่ะ เราจะหย่อนก้นของเราไปหาส้นเท้าขวาค่ะ ทีนี้เราค่อยๆไต่มือเฉียงๆไปสัก45องศาแล้วค่อยๆพับตัวลงเฟล็กปลายเท้า ยกส้นเท้าขึ้นนะยกหน้าเท้าขึ้นนะ สปริง ช่วยก็ได้นะคะพยายามยืดมือไปยาวๆค้างไว้3 2 1ใครไหววาง2ได้วางเลยนะคะใช้ความยืดหยุ่นดีใครไม่ไหวอยู่ค้างไว้แบบเดียวค่ะ วางมือประคองด้านหน้ายกสะโพกขึ้นเราจะทำข้างขวานะ ทิ้งสะโพกไปทางด้านซ้าย เฟล็กปลายเท้าขวาขึ้น ใครนั่งยองๆไม่ไหวนะคะเอาบล็อกมาลองใต้สะโพกได้แล้วเดินมือไป45องศาเดินมือไปด้านหน้า เส้นใต้ขาเราจะได้ยืดเพิ่มใครไม่ไหวจริงๆงอเข่าได้นะหายใจเข้า หายใจออกวางศอกได้วางเห็นไหมข้างนี้จะวางได้นะข้างเมื่อกี้จะวางไม่ได้แต่ละคนความยืดหยุ่นไม่เท่ากันนะสองข้างค้างไว้3 2 1แล้วเดินลำตัวกลับมาค่ะ ทีนี้นั่งลงไปเลยค่ะ เหยียดขาซ้ายไปคู่ขาขวาค่ะ แล้วสับขาขึ้นลงขึ้นลง ปลดคลายความตึงขาที่เรายืดเมื่อกี้ค่อนข้างเยอะนะแล้วนอนราบลงค่ะ นอนหงายลงค่ะ ดึงขาขวาเข้ามาค่ะ เอามือประสานไว้หน้าหัวเข่านะคะหัวเข่าขวาแล้วหมุนข้อเท้าขวาหมุน reverse ค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวา ทีนี้ดึงขาเข้ามาใกล้ซี่โครงค่ะออกแรงมือดึงขาขวาเข้าหาซี่โครงค่ะไปเท้าซ้ายด้วยนะคะ ทีนี้ค่อยๆล้มเข่าไปทางฝั่งซ้าย เอามือขวาทำลูกแคนตัสค่ะทิ้งหัวเข่า ขวาไปทางด้านซ้าย หัวไหล่ ขวาต้องติดพื้นนะ นั่งไว้3 2 1กลับมาค่ะ คลายนะคะ ยกเท้าหัวเข่าขวาได้หัวเข่าซ้ายขึ้นมาค่ะปิดปลายเท้าทั้งสองขึ้นด้วยนะ หมุนเท้าซ้ายขวาซ้ายขวา reverse ค่ะแล้วดึงหัวเข่า ซ้ายเข้าหารักแร้ซ้ายค่ะ ปิดปลายเท้าให้นะทำไว้3 2 1ทีนี้ทิ้งเข่า ซ้ายไปทางด้านขวา แล้วมือ ซ้ายทำเป็นรูปแคนตัสนะคะพยายามกดหัวไหล่ซ้ายติดพื้นนะหัวเข่าไม่ติดไม่เป็นไรนะหัวไหล่ซ้ายต้องติดแล้ว บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ ค้างไว้3 2 1กลับมาตรงกลางค่ะทีนี้ตั้งชันเข่าซ้ายขึ้นแล้วเอา ตะตุ่มขวาวางที่หัวเข่าซ้ายค่ะแล้วสอดแขน ประสานกันที่หัวเข่าซ้ายนะคะสนเข็มนะคะหายใจเข้าหายใจออกดึงหัวเข่าซ้ายเข้าหาลำตัวค่ะค้างไว้3 2 1คลายค่ะเปลี่ยนข้างนะคะตั้งชันเข่าขวาเอาตะตุ่มซ้ายวางพาดไปที่หัวเข่าขวาแล้วสอดมือใต้ขาประสานกันไว้ที่หน้าหัวเข่าซ้ายหัวเข่าขวาค่ะเปลี่ยนไปเท้าทั้งสองข้างหายใจเข้าหายใจออกดึงหัวเข่าขวาเข้าหาลำตัวค่ะค้างไว้3 2 1สนเข็มนะ คลายค่ะ ซ้ายขวาจะตึงไม่เท่ากันนะคะกอดเข่าที่อกค่ะ หายใจเข้าเปลี่ยนไปเท้าขึ้นหายใจเข้าหายใจออกยกศีรษะขึ้นมาหัวเข่าค่ะค้างไว้3 2 1คลายค่ะ ค่อยๆยกพยุงตัวกลับขึ้นมา เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะซ่อมร่างในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ